นี่ไง มันถึงกำกวมแต่ว่าเราแค่รู้แค่นั้นว่าเขามีปัญหากันแต่เราก็ไม่ได้ลงลึกหรอกว่า ว่ามีปัญหากันมากน้อยแค่ไหนยังไง มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน ถามว่าเครือญาติไหม มันก็เครือญาติแหละแต่ว่าเครือญาติ ออกจะห่างไปสักหน่อยหนึ่ง มีปัญหากันก็ยังไม่ไปสอบเขาทางนู้นล่ะ ถูกไหม ไปสอบเขาสิ มีปัญหาทางนู้น ว่าใครว่าเพราะมีปัญหาเพราะเรื่องอะไรยังไง แต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องอื่นไม่ค่อยยิ่งใหญ่แอดพูดได้เลยเป็นเรื่องเงิน เรื่องเงินมีการ ติดหนี้ติดสินกันแล้วก็ ทวงกันแล้วก็ไม่ให้มันจะเป็นลักษณะนั้นไม่ให้ พอไม่ให้เขามาทวงก็ทางนี้ก็เกิดโมโหไง เกิด ทำร้ายร่างกายกันอะไรกันอย่างเงี้ย ก็อันนี้ได้ข่าวนะอันนี้นะจริงไม่จริงไม่รู้แต่ได้ข่าวมาเป็นอย่างนั้น ก็ก่อนหน้านั้นแหละก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องราว มา สังเกตไหม FC ก็ต้องพยายามสังเกตที่ว่าพอเกิดเรื่อง วันหนึ่งหรือยังไงเนี่ยลุงแกก็ไปนู่นเลย ไปเลยดิ่งไปเลยพา เพื่อนพาญาติไปแล้วก็มีสื่อไปด้วย สื่อก็ไปด้วยไปตามถึงนู่นเลย ไปถามเลยว่า วันแรกๆนี่แหละแอด ถ้าจำไม่ผิดนะวันแรกๆเขาตามไปหาเลย ว่าได้พามาหรือเปล่านู่นนี่นั่น เขาบอก เปล่าเขาพูดอย่างนี้เลยเขาบอกเปล่า เปล่าก็จะไปทำอะไรก็ได้ถูกไหมเปล่าคือเปล่า เปล่าก็คือไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องกลับมา มันต่อไม่ได้ เพราะเราไม่มีข้อมูลอย่างอื่นเนาะไม่มีถ้าเขาปฏิเสธแล้วก็มันต้องมีหลักฐานเนี่ยถูกไหมล่ะ แต่ทางนี้เขาไม่พูดเลยนะเงียบกิ๊บเลยนะ ไม่พูดสาเหตุของเขาเนี่ยไม่มีคุณจะไปเลงสาเหตุทางเนี้ย มีมูลเหตุไหมทางนี้มันไม่มีมูลเหตุเนี่ยแต่ทางถามว่าทางนู้นมีไหมมีดิมูลเหตุเพียบเลย <laughs> มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ เพราะอะไรเพราะทะเลาะเบาะแว้งมันเป็นไปได้สิ ถ้าทะเลาะเบาะแว้งมันมีมูลเหตุมีสาเหตุมีแรงจูงใจดิถ้าทะเลาะเบาะแว้งอะนะถามเป็นไปได้เป็นไปได้ แต่ถามว่าทางนี้มีมูลเหตุมีสาเหตุไม่มี แล้วเราจะให้เรามาเล็งทางนี้ได้ยังไงมันไม่ใช่ไง อย่าไปอ้างว่ารักมากนะ รักมากเนี่ยเขาไม่ทำหรอกคำว่ารักมาก ถ้าเกลียดมากเนี่ยโอเคอยู่ คุณมะลินะครับ สวัสดีครับผม ทักทายนะครับผม คนเรานะ FC นะบอกว่าเลยว่าถ้า เขาไม่เชื่อมั่นนะครับเขาไม่แน่ใจเนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจเนี่ย เขาจะไปพูดมั่วซั่วมันไม่ได้หรอก FC นะ แล้วเขาก็ไม่อยู่แล้วด้วยขานั้นเขาก็ไม่อยู่แล้วปัจจุบันนี้เขาไม่ได้อยู่แล้วนะ <laughs> เขาไปอยู่ที่ไหน เขาไปอยู่ที่ปลอดภัยเอาง่ายๆ แต่ไม่ได้ตุยนะ ที่แอดได้ข่าวมาไม่ได้ตุย แต่เขาไปอยู่ที่ปลอดภัย ไปอยู่ที่บังคับพื้นที่ นะFC จงคงเข้าใจ คือส่วนมากอะชาวบ้านก็เชื่อเรื่องนี้มากกว่า ชาวบ้านเขาเชื่อเขาบอกว่าเนี่ยวันนั้นอ่ะ หมามันเห่าเขาว่างั้นหมาเห่า เขาพูดอย่างนี้ หมามันเห่า ชาวบ้านนี่เขารู้หมดเลยรู้ความเคลื่อนไหวรู้ คำว่าพิรุธ คำว่าสงสัย เขาบอกว่าหมาเห่ามันเห่าระยะหนึ่งเขาบอกว่ามันเห่าสักระยะหนึ่ง มันไม่ได้เห่าตลอดอ่ะเขาว่าอย่างนั้น เห็นไหมเห่าตรงข้างหลังบ้าน เราก็ไม่รู้หรอกนะแต่เราที่เราสู้เราพูดเนี่ยเราแค่โฟกัสแค่ลุงเท่านั้น คนอื่นเราไม่ค่อยโฟกัสแต่ถามว่าก็พอเข้าใจได้ไหมเรื่องราวก็เข้าใจได้ เราถึงพูดบอกว่า มีโอกาสที่จะพาไปหรือเดินไปก็มีแค่นั้นเองมีโอกาสอยู่ตรงนั้นก็ใช่ ไม่ได้ตัดออกไปเลยสักข้อหนึ่งแหละมีสักสองข้อนี่แหละ แต่เราก็ต้องย้ำว่าแต่นะแต่ไม่ใช่ลุงแค่นั้นเอง ย้ำแค่นี้ เพราะว่าไทม์ไลน์นะครับเวลามันไม่ได้กันไทม์ไลน์ก็ไม่ได้กันมันไม่ได้กันมันก็ไม่มีสิทธิ์จะไปทำอะไรได้ถูกไหมอันนี้คือหลักความเป็นจริงหลักแนวทางวิทยาศาสตร์เลยล่ะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นล่ะมันแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราไม่มีไทม์ไลน์เขาถูกไหมล่ะเขาจะมาเมื่อไหร่เวลาไหนก็ได้ นี่ต่างหากนะ บางคนก็เห็นว่าขี่มอเตอร์ไซค์มา ซ้อนสามกันมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็แล้วแต่เขาพูดกันอะไรนะถามว่ามันมีตัวตนไหม ถ้าเห็นขนาดนั้น เขาก็ไล่ไปสิว่าใครเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปทางไหนยังไงก็ต้องไล่กันไป กับเสื้อสีทรงสีส้มอะไรเนี่ย ก็ลองไล่ดูได้เนี่ย มีสักกี่คนในหมู่บ้านมีไหม ถ้าไม่มีในหมู่บ้าน ก็ พูดง่ายๆนะ คือพูดง่ายๆนะ คนที่เคยเป็น รับราชการเนี่ยนะเป็นตำรวจเป็นอะไรมาเขาวิเคราะห์เลยว่า ถ้าเป็นคนนอกหมู่บ้านเข้ามาเนี่ยเขาต้องรู้สิเขาต้องมีสิ่งแปลกปลอมมีผิดสังเกตนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เขาต้องรู้สิ <coughs> นะ เขาคิดอย่างนั้น แต่อย่าลืมนะ คนข้างนอกเข้ามาเนี่ยก็จริงอยู่แต่เขาเคยเข้ามาไง เขาไม่ใช่ว่าเป็นคนข้างนอกซะจริงๆแต่ถามเขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไหมใช่ แต่ถามว่าคนอื่นเขาเข้ามาได้ก็เคยเข้าบ่อยๆไงแต่ก็ไม่ใช่เป็นคนพื้นที่ไง มาเจาะจงมาเฉพาะ บางครั้ง มาธุระมาเที่ยวมาธุระมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มา ถามว่ามันผิดไหมมันไม่ผิดหรอก แต่คนอื่นเขาก็วิเคราะห์ว่าโฟกัสว่า มันน่าจะเป็นคนภายในแล้วก็น่าจะเป็นคนที่คุ้นเคยกันนู่นนี่นั่น ก็ไปโฟกัสแค่สองที่ก็คือ มี ต้นเรื่อง กับลุงอย่างเงี้ย ก็ตัดคนอื่นออกไปเกลี้ยงเลย <laughs> มันก็แปลกนะ มันก็แปลก แต่เราก็ไม่เคย คิดแล้วว่าคนภายในจะทำ ไม่คิดเพราะอะไรมันไม่มีเหตุผลอื่นไง แม้แต่ต้นเรื่องเขาอะ ต้นเรื่องถามว่าเขาเป็นผู้กระทำไหมไม่อะ แอดเชื่อว่าเขาไม่เป็นผู้กระทำแต่ถ้าว่าเขามีส่วนรู้เห็นไหมมันก็ไม่แน่ <laughs> มันก็ไม่แน่เห็นไหม แต่เขาไม่ได้ทำแน่แต่ว่าเขามีส่วนรู้เห็นไหมเขามีส่วนรู้เรื่องนี้ไหมมันก็ต้องไม่แน่ถูกไหม อันนี้มันชัดเจน มันชัดเจนอยู่แล้ว นี่แหละความเชื่อเราเชื่ออยู่แล้วไง เพราะว่าเหตุการณ์มันบ่งบอกไปชี้นำไปทางนั้นเนี่ย ก็หลายอย่างที่มันเป็นข้อสงสัยเนาะ แล้วสื่อเขาก็ถามเข้าใจอยู่แล้วล่ะเขาก็ถาม บางสำนักเนี่ยเขาจะถามจี้ดีมากถาม เหมือนกับชาวบ้านถามชาวบ้านอยากรู้อะไรเนี่ยเขาเหมือนกับคิดไว้ก่อนเลยว่าเขาต้องถามอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็ต้องมาฟังคำตอบ บางทีตอบแล้วมันไม่ตรงประเด็นแล้วก็ตอบแล้วมันไม่มีเหตุผลเพียงพอมันก็ความน่าเชื่อถือในคำตอบนั้นมันก็เลยดูน้อย ดูแล้วไม่น่าเชื่อถือ <coughs> ไม่สังเกตไหม อย่างลุงเนี่ยตอบคำถามสื่อเนี่ย ลุงเนี่ยเปรียบเสมือนลุงเนี่ยตอบคำถามสื่อ คือตอบคำถามแล้วเนี่ย มันดูเหมือนจริงจังกว่าแล้วก็ดูเหมือนมีเหตุมีผลกว่า FC ลุงตอบนะ มีเหตุมีผลกว่า กว่าเยอะเลยล่ะ คุณยายน้องสุกัสนะครับ สวัสดีครับผม เพราะเขาจะเอาลุงเหรอ <laughs> นั่นน่ะสินะ โดนปิดปากเหรอ เห็นไหม นี่แหละ ก็ มันเขาจี้เขาถามจี้จี้จี้ใช่ไหมล่ะแล้วตอบเนี่ยมันตอบไม่ได้ตอบแล้วไม่เข้าใจแต่เวลามาสัมภาษณ์ลุงเนี่ย สังเกตไหมลุงตอบเลยเป๊ะเป๊ะเป๊ะตอบเลย แล้วก็ตอบแล้วก็ ไม่ค่อยมีความสงสัยในคำตอบของแกเอาง่ายๆ ไม่ค่อยมีความสงสัยเลย แกตอบด้วยพูดง่ายๆว่า ด้วยอารมณ์ด้วยซ้ำไปบางทีแกก็โมโหนะใช้อารมณ์เหมือนกันเพราะอะไรช่วงนั้นนะเพราะอะไรเอ้า แกไม่ได้ทำอยู่ๆมาใส่แกอย่างนั้นนะแกก็ต้องโกรธเป็นเรื่องธรรมดาถูกไหม ไอ้หาอยู่ด้วยกันมา ช่วยเหลือกันมานู่นนี่นั่นแล้วอยู่ๆจะมาเล่นงานเขาแบบนี้ด้วยวิธีนี้โอ้โห คือพูดง่ายเอาขี้ให้กันแท้ๆใครจะไม่โมโหถูกไหมใครจะไม่โกรธ ถ้าเป็นคนอื่นก็ว่าไปอย่างอันนี้โอ้โหมันคนใกล้ชิดกันแท้ๆยังมาพูดแบบนี้ เขาเรียกว่าพูดชี้นำอ่ะชี้นำสังคมอ่ะ แล้วคิดดูจะให้สังคมเขาคิดยังไง สังคมแม่ก็เฮโลไปเพียบเลย แล้วคนอื่นเขาก็ไม่เชื่อ ที่มันเกิด แบ่งกันสองฝ่ายกันบอกนี้แบบนี้นะก็เพราะอะไรเขาไม่เชื่อไง ไปชี้นำครั้งแรกไปชี้นำเขาก่อนเลยว่าสงสัยลุง อันนี้นะมันโอ้โห มันน่าคิดเพราะว่าเขายังถามเลยว่าเอ้า คุณไปคุยกันก่อนไหมก่อนที่จะมาเนี่ยเขายังถามเลยนะผู้ พิธีกรถามว่าเอ้าคุณไปคุยกันก่อนไหมก่อนที่จะมาเนี่ย เขาบอกไม่คุยเอ้า แล้วเขาไม่โกรธไม่อะไรเหรอ <laughs> เขาถามอย่างนี้เลยนะเอ้าแล้วคุณไม่คิดจะเขาจะโกรธแล้วคุณเป็นเครือญาติกันเขาไม่คิดว่าจะโกรธกันเหรอคุณไปพูดอย่างนี้ คุณไม่คุยกับเขาก่อนล่ะคุณไปสงสัยเขาแบบนี้คิดว่าเขาจะคิดยังไงเขาจะมีความรู้สึกยังไงโอ้เขาพูดอย่างนี้เลยนะ ทางนู้นเขาบอกเขาไม่รู้ เขาว่างั้น ก็เขาคิดแบบนี้ไงโอ้โหคิดอย่างนี้ไม่ได้ดิ คุณจะไปใส่ร้ายใครเนี่ย คุณจะไปว่าใครเนี่ย มันต้องมีเหตุผลแล้วเราต้องดูแล้วว่าความกระทบกระเทือนกันทางด้านจิตใจมันมากแค่ไหนถูกไหม เอาง่ายๆป้าร้องไห้ ป้าถึงขั้นร้องไห้นะ พอแกรู้แบบนี้แกร้องไห้เลยแกเสียใจมาก แล้วลุงจะเสียใจแค่ไหน คิดกันแค่นี้ เขาบอกเอ้าไม่ได้คุยกันก่อนผมก็ไม่ได้คุยเขาว่างั้นไม่คุยกับใครด้วย แล้วคุณไม่คิดหรอจะมีผลกระทบกับจิตใจเขาขนาดไหน คือชี้นำสังคมไปแบบนั้นแล้ว เห็นไหมมันนี่ไง คนเรามีจิตใจมันต้องมีความคิดก่อนนะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่ถูกไหมคุณจะไปพูดให้ใครเนี่ย ใส่ร้ายใครสักคนเนี่ย มันก็ต้องคิดหนักนะ ว่าเขาจะคิดยังไงเขาจะมีปัญหาไหมนู่นนี่นั่นไหมเห็นไหม <coughs> นี่ไง เขาถึง สงสารลุงไงเขาถึงสงสารลุงมากไง คือไม่มีมูลอย่างอื่นเลยอ่ะที่สงสัยไม่มีอย่างอื่นเลย แค่ว่าไทม์ไลน์บอกไทม์ไลน์ไม่ตรงแกว่าอย่างนั้น <coughs> ถามหน่อย <coughs> ถ้าพูดถึงเรื่องไทม์ไลน์เนี่ย แกบอกได้ทุกคำเลยแล้วก็บอกได้มันก็ใกล้เคียงไม่เห็นมันจะผิดตรงไหนเลยที่แกพูดมา ไหนบอกว่าบอกไทม์ไลน์ไม่ได้แอดก็จะเถียงเลยนะเพราะอะไรแกก็บอกละเอียดจะตาย ไม่เห็นผิดตรงไหนมีแต่คนจะไปบิดเบือนของแกแค่นั้นเอง แกเคยพูดแล้วว่าแกเคยบอกว่าแกนี่พูด ได้ดีกว่าคนอื่นเยอะแยะมากมายคนอื่นนี่ ไม่รู้เรื่องเลยว่าอยู่เวลาเท่าไหร่ยังไงนี่ยังพูดกำกวมเลยแกยังบอกใกล้เคียงที่สุดแล้ว คิดดูก็แล้วกันน่ะเขายังมาสงสัยแกอีกเอ้า คนมันต้องใจมันตั้งใจมากที่จะสงสัย มา มันก็แปลกเลยต้องมันตั้งใจมากที่จะสงสัยเพราะฉะนั้น ลุงจะไปพูดง่ายๆจะไปบิดเบือนหรือว่าจะไป แก้ข่าวหรือว่าจะพูดยังไงก็สุดแท้แต่ยังไงเขาก็ฟันไปอย่างเดียว กูไม่รู้ล่ะ เหตุผลมีเหตุผลหรือไม่ไม่สน ฟันไปแล้ว <laughs> มันพูดแบบกำปั้นทุบดินไปเลยนะเอาให้มันจบไปเลยปั้นทุบดินอย่างเดียวเลยตายแล้ว